วันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ทีมภาษาอังกฤษธุรกิจได้มีโอกาสเข้าเยี่ยมชมการปฏิบัติงาน แล้วก็การดำเนินกิจกรรมของโรงแรมสุนีแกรนด์อุบลราชธานี พูดถึงโรงแรมสุนีแกรนด์นับเป็นโรงแรมแรกๆที่ถือเป็นความภาคภูมิใจของชาวจังหวัดอุบลราชธานี เป็นโรงแรมที่เจ้าของเป็นคนอุบลราชธานี ดังนั้นต้นทุนการให้บริการความเข้าใจลูกค้าและผู้ให้บริการ โรงแรมนี้ถือว่าเป็นโรงแรมหนึ่งที่มีลักษณะเฉพาะลักษณะพิเศษทางกายภาพ หรือการประกอบธุรกิจที่น่าสนใจครับ โดยเจ้าของเนี่ยมีความเชื่อมโยงกับสาขาวิชาในมหาวิทยาลัยครับคือเจ้าของเนี่ยเคยเรียนทางภาษาอังกฤษด้วยนะครับ ดังนั้นการที่เราได้มีโอกาสเข้าไปเยี่ยมชมโรงแรมในส่วนต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นในห้องอาหารนะครับ หรือไม่ก็ในส่วนล็อบบี้นะครับในช่วงแรกเนี่ยครับเราก็ได้รับความอนุเคราะห์อย่างดียิ่งจากทางโรงแรมสุนีส่งเจ้าหน้าที่นะครับ ที่ช่วยประชาสัมพันธ์นะครับและให้ข้อมูลพวกเราในแผนกต่างๆนะครับนำโดยพี่หญิง เรียกกันง่ายๆว่าพี่หญิง เป็นคนนำชมในส่วนต่างๆของโรงแรม น้องๆก็จะได้รับองค์ความรู้ในแผนกต่างๆ ที่แตกต่างกันไป ตามแต่ว่าแต่ละส่วนนั้นมีความหน้าที่รับผิดชอบตรงไหน อย่างตรงนี้ก็จะเป็นส่วนบริการส่วนหน้า หรือเขาเรียกว่า front นั่นเอง มีเจ้าหน้าที่ที่รับเช็คอินเช็คเอาท์แล้วก็บริการลูกค้าส่วนแรกให้ข้อมูล ไม่ว่าจะเป็นรูปแบบการให้บริการจำนวนห้องพัก การบริหารจัดการลูกค้า ให้เกิดความพึงพอใจสูงสุด นั่นคือสิ่งที่โรงแรมสุนีแกรนด์และธุรกิจบริการมีความจำเป็นต้องเรียนรู้และก็ให้ความสำคัญเป็นอันดับแรกๆ ซึ่งน้องๆก็จะได้ข้อมูลตรงส่วนนี้ไม่ว่าจะเป็นเรทราคาห้องต่างๆ ขนาดไซส์ห้อง น้องๆก็มีการสอบถามเพื่อให้ได้ข้อมูลเพิ่มเติม เนื่องจากในสาขาวิชาก็จะมีเรียนเนื้อหาที่เกี่ยวโยงกับภาษาอังกฤษเพื่อการให้บริการ โดยเฉพาะในโรงแรมและสถานบริการ ในประเทศและต่างประเทศซึ่งจะใช้หลักการให้บริการเดียวกัน หลังจากที่ได้รับข้อมูลเบื้องต้นเรียบร้อยแล้ว เราก็ได้มีโอกาสเข้าไปชมส่วนในบริเวณห้องพักส่วนต่างๆของโรงแรม ซึ่งโชคดีมากที่ทางโรงแรมสุนีได้อนุเคราะห์ และก็จัดให้พวกเราได้รู้ข้อมูลจากบุคคลที่มีส่วนเกี่ยวข้องโดยตรง ไม่ว่าจะเป็นเจ้าหน้าที่ต้อนรับแผนกต่างๆ ห้องพัก แม่บ้าน และส่วนต่างๆในโรงแรม ซึ่งมีบทบาทสำคัญในการพัฒนาการให้บริการ และสิ่งนี้ก็คือความสำเร็จของงานบริการ ก็คือความพยายามทำให้แขกพึงพอใจ โดยการจัดหาบริการที่ดีที่สุด ในขณะเดียวกันก็สร้างความประทับใจผ่านการให้บริการและการต้อนรับ จะสังเกตว่าพี่ๆที่ให้ความรู้ให้ข้อมูลพวกเราเต็มใจเป็นอย่างยิ่ง ดูจากสายตาประกายและข้อมูลที่พี่ๆเตรียมให้ อย่างพี่หญิงกับซึ่งพาพวกเราไปดูโรงแรมแทบทุกแผนกเลยนะครับ ก็เป็นคนที่ให้ข้อมูล ไม่ว่าจะเป็นส่วนของเอ่อการบริการส่วนหน้า การบริการห้องพัก สปาของโรงแรมสระว่ายน้ำทุกอย่าง เจ้าหน้าที่แต่ละคนกระตือรือร้นและก็ active ที่จะให้ข้อมูลพวกเรา และก็อยากให้พวกเราได้สัมผัสถึงบรรยากาศจริง ๆ ได้ข้อมูลจริง ๆ เพื่อที่จะไปปรับใช้ในการจัดการเรียนการสอน และความเข้าใจในตัวธุรกิจ ก็นับว่าเป็นโอกาสดีของชาวภาษาอังกฤษธุรกิจ ซึ่งโอกาสนี้เราก็ต้องขอขอบคุณในช่วงท้ายๆเราก็มาร่วมกันรับประทานอาหารที่ห้องอาหารบริเวณล็อบบี้เรือนสุนีถือว่าเป็นการเติมเต็มประสบการณ์ในฐานะผู้มาเยี่ยมชมแล้วก็เติมเต็มประสบการณ์การเข้ามาเป็นแขก ซึ่งแม้จะไม่ได้เข้าพักก็เข้ามารับประทานอาหาร นี่ก็เป็นกิจกรรมที่เราพยายามจะเติมเต็มให้น้องๆนักศึกษา แล้วก็ทุกคนในภาษาอังกฤษธุรกิจได้มีโอกาสได้มีประสบการณ์ และต่อยอดงานของตัวเองต่อไปในอนาคต ถ้าสนใจในเรื่องการโรงแรม ต้องขอบคุณทุกคนนะครับที่ร่วมทริปกัน